ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากตัวเมืองตัวบ้านเก่า และทรุดโทรมมีสวนรกครึมที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานาน บ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านของครอบครัวหนึ่งที่หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายสิบปีก่อน และจนถึงวันนี้ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้บ้านนั้นอีกเลย พิมพ์เดินเข้ามาในบ้านหลังนี้ โดยไม่ได้ตั้งใจ เธอแค่หลงทางจากการเดินป่ามาก่อน และต้องการหาที่หลบฝนพอเข้ามาในบ้าน ก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งจับตามอง แม้จะมีใครอยู่ แต่บรรยากาศที่เย็นชาและหมองหม่นในบ้านทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เสียงบางอย่างดังมาจากชั้นบน พิมพ์พยายามไม่สนใจมองไปรอบบ้านก็เห็นเพียงฝุ่นและสิ่งของเก่า แต่แล้วเสียงนั้นก็เริ่มดังขึ้นเรื่อย เสียงเหมือนคนเดินนั้นเหยียบขั้นบันไดภายในบ้านที่เงียบสงัด ยิ่งทำให้เสียงนั้นน่ากลัวขึ้นทุกที พิมพ์ตัดสินใจขึ้นไปชั้นบน แต่เมื่อเธอก้าวขึ้นไปถึงชั้นสอง ทุกอย่างกลับเงียบสนิท เธอเห็นเพียงหน้าต่างบานหนึ่งที่มีม่านขวนอยู่ทันใดนั้น ม่านในหน้าต่างเริ่มขยับไปเอง แม้จะไม่มีลมพัดพิมพ์หันไปมองแล้ว เห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ที่มุมห้อง ซึ่งทำให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจน แต่เธอรู้สึกได้ถึงมัน บางอย่างที่ไม่ควรจะอยู่ที่นี่ และมันรู้สึกเหมือนจะเข้ามาใกล้เธอทุกขณะหายใจติดขัดร่างกายเธอตึงเครียดราวกับมีบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้จับเธอไว้เธอก้าวถอยหลังไปช้า แต่ขาข้างหนึ่งของเธอกลับไปชนกับเก้าอี้ไม้เก่าที่ตั้งอยู่ในห้องเสียงดังเอียดทำให้เธอกระตุกตัวไปด้วยความตกใจ เธอรู้สึกเหมือนมีสายตาของใครบางคนจ้องมองมาอย่างหนัก เสียงฝีเท้าหนักเริ่มดังขึ้นอีกครั้งจากมุมมืดในห้อง แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ที่นั่น แต่พิมพ์รู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวของอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปร่างบางของเธอสั่นเล็กน้อย เธอลองหันไปมองที่หน้าต่างอีกครั้ง แต่มันกลับปิดลงแล้ว ใครอยู่ที่นี่ พิมพ์ถามเสียงสั่นแต่ไม่มีเสียงตอบกลับมา เธอพยายามบังคับตัวเองให้เซ็งก่อนที่จะหันหลังเดินออกจากห้องไปขณะที่เดินไปตามทางเดินในบ้าน เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เพิ่มขึ้น แม้ว่าฝนจะหยุดตกแล้ว แต่ในบ้านกลับเย็นเฉียบ เหมือนมีลมพัดผ่านทุกห้อง เธอรีบเดินไปที่บันได แต่ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาดังมาจากด้านหลัง หยุดนี่ พิมพ์หยุดหายใจหัวใจของเธอเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก เมื่อหันไปมองเธอเห็นเพียงความมืดและบรรยากาศที่เงียบสงัดรอบตัวเธอรู้สึกถึงสิ่งที่ไม่สามารถเห็นด้วยตาเปล่า แต่เธอกลับสัมผัสได้ว่ามันอยู่ตรงนั้นใกล้เกินไป เธอคิดถึงทางหนีทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงประตูดังขึ้นจากชั้นล่าง เสียงประตูไม้เกอะเอาที่เปิดออกอย่างช้า เหมือนมีใครบางคนกำลังเดินออกมาจากใต้บันไดพิมพ์ตัดสินใจวิ่งลงบันไดไปสุดแรงหัวใจของเธอแทบจะหลุดจากอก แต่มือของเธอกลับไปสัมผัสกับราวบันที่เย็นเฉียบ และแล้วเมื่อเธอลงไปถึงชั้นล่าง เธอพบห้องหนึ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันมืดสนิทมีเพียงแสงจากนอกหน้าต่างลอดเข้ามาทำให้เห็นเงาสะท้อนของเธอในกระจกตรงกลางห้อง แต่ที่ทำให้เธอตกใจคือใบหน้าของเธอในกระจกกลับยิ้มให้เธอทั้งที่เธอไม่ได้ยิ้มเลย พิมพ์เบิกตากว้างเมื่อเห็นใบหน้าของตัวเองในกระจกยิ้มให้เธอ ทั้งที่เธอมั่นใจว่าไม่เคยยิ้มออกมา เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งแทรกซึมเข้าไปร่างกายของเธอ เริ่มมีความรู้สึกที่แปลกประหลาด เหมือนตัวเองกำลังถูกคุมเธอพยายามดึงมือออกจากกระจก แต่เหมือนจะมีบางสิ่งรั้งไว้ จนเธอรู้สึกเจ็บที่ข้อมือออกไป พิมพ์พูดเบา แต่เสียงของตัวเองกลับไม่ได้รับการตอบสนอง นอกจากเสียงหัวเราะค่อนข้างเบาแผ่วออกมาจากกระจก เธอรู้สึกว่าอะไรบางอย่างในตัวกระจกกำลังมองย้อนกลับมาที่เธอ ความรู้สึกนั้นเหมือนเงาที่เป็นตัวตนแต่ไม่ใช่เธอ แล้วเสียงกระซิบอีกครั้งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ไม่สามารถหนีไปได้ เธอต้องอยู่ที่นี่ พิมพ์รีบหันหลังและพบว่าห้องนี้กลับกลายเป็นห้องที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ผนังห้องเริ่มหมองคล้ำและเงามืดที่ค่อยๆเคลื่อนไหวไปมา เธอเดินถอยหลังไปเรื่อย จนหลุดจากกระจก และเมื่อเธอมองไปรอบห้อง เธอก็พบกับภาพเหมือนกันในทุกที่ เงาของเธอที่ยิ้มอยู่ในทุกกระจกและทุกมุมมืด ในทันทีนั้นเองเสียงของใครบางคนจากด้านหลังเรียกชื่อเธอ พิมพ์ น้ำเสียงคุ้นเคย แต่แปลกประหลาดดังขึ้นจากมุมมืด พิมพ์หันไปมองด้วยความตกใจ และพบว่าเงาที่ปรากฏในมุมห้องนั้นไม่ใช่ใครอื่น นั่นคือเงาของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีใบหน้าคล้ายกับเธอ แต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เธอพยายามหันหลังหนีแต่ขาของเธอกลับหนักเหมือนมีบางสิ่งดึงไว้พิมพ์เกือบจะล้ม แต่ก็สามารถทรงตัวได้ ก่อนที่เสียงนั้นจะดังขึ้นอีกครั้ง เธอไม่สามารถหนีจากตัวเองได้ เราคือกันและกัน ในขณะที่พิมพ์ยืนตัวแข็งทื่อรู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นชาและคมกริบลูบผ่านหลังของเธอ สิ่งที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ เริ่มเป็นจริงขึ้น ความสยองขวัญยิ่งทวีขึ้นทั่วทั้งห้องเริ่มหมุนวน ราวกับโลกทั้งใบกำลังถล่มทลายรอบตัวเธอ จนทุกอย่างกลายเป็นความมืดมิด ที่เธอไม่อาจหลีกหนีได้ พิมพ์รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกกลืนกินไปความมืด ทุกสิ่งรอบตัวหมุนวนจนเริ่มสูญเสียการควบคุม ตัวเธอเหมือนถูกดึงเข้าสู่ห้วงแห่งความว่างเปล่า เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นมากขึ้นเลยๆจนกลายเป็นเสียงหัวเราะแหลมสูงที่ทำให้ขนลุกซู่ทั่วร่างกาย เธอไม่สามารถหลบหนีได้ เราคือหนึ่งเดียว เสียงนั้นพูดซ้ำไปซ้ำมาเรากับมันไม่ได้มาจากแค่แรงเดียว แต่มาจากทุกทิศทางรอบตัว พิมพ์พยายามจะกรีดร้อง แต่มันกลับไม่มีเสียงออกมาร่างของเธอสั่นสะท้าน ไม่สามารถขยับไปได้ เมื่อเธอพยายามขยับมือกลับว่ามันแข็งทื่อราวกับถูกตึงไว้กับ จนกระทั่งกระจกตรงหน้า เริ่มสะท้อนภาพของเธอใหม่ในกระจก เธอเห็นตัวเองยิ้มออกมาอย่างชั่วร้าย รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเหี้ยมโหดและความโศกสรา ในขณะที่เธอกำลังพยายามจะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากตัวเอง เสียงกระซิบจากเงาในกระจกยังคงดังต่อไป เธอคือคนเดียวที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น และตอนนี้ เธอต้องจ่ายราคาที่สมควร เมื่อเสียงนั้นเงียบลง พิมพ์มองเห็นภาพของครอบครัวที่หายตัวไปก่อนหน้านี้ ปรากฏอยู่ในกระจก เหมือนพวกเขากำลังรอคอยบางสิ่ง เงาของพวกเขาค่อยเดินเข้ามาหาทีละคน ทุกคนที่เคยหายตัวไปในบ้านนี้ต่างยิ้มให้กับเธอ ด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสราและความโกรธแค้น เธอพวกเราทั้งหมดต้องการให้ได้ยินเสียงของเรา ไม่มีที่ไหนจะหลบซ่อนได้จากความผิดที่เธอทำ เสียงเหล่านั้นพูดขึ้นมา พิมพ์รู้สึกถึงความหนาวเย็นจากความรู้สึกผิดที่ไหลเข้ามาในหัวใจของเธอ เริ่มมีน้ำตาไหลออกมา แต่พวกเขากลับไม่ได้สงสารเธอแม้แต่น้อย ภายในกระจกเริ่มขยายออกไปเหมือนกับกาลเวลาที่ถอยหลัง ทั้งที่เธออยู่ในโลกแห่งความมืด ความจริงกลับชัดเจนขึ้นทีละน้อย เธอไม่มีทางเลือก ถ้าได้เกิดขึ้นในบ้านนี้เป็นผลจากการกระทำของเขาเอง พิมพ์รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังเริ่มเปิดเผยออกมาในชั่วพริบตา ความทรงจำบางอย่างที่เธอเคยพยายามลืมกลับวิ่งย้อนกลับเข้ามาในหัว ความรู้สึกผิดที่ฝังลึก ความคิดที่เธอไม่เคยอยากจะรับรู้การที่เธอเข้ามาในบ้านนี้ เป็นเพราะ เธอเองหรือ ภาพของครอบครัวที่หายไปในกระจกเริ่มเบลอ และเปลี่ยนเป็นภาพที่เธอจำได้ดี ในหน้าของคนที่เคยรักเธอ แม่ พ่อ และพี่ชาย พวกเขายิ้มให้เธอ แต่รอยยิ้มเหล่านั้นกลับมีบางอย่างผิดปกติ รอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความผิดหวัง ความเจ็บปวดและการทวงถามทำไมเธอถึงทำแบบนี้ เสียงของแม่ดังขึ้นในหัวของพิมพ์ เสียงที่เคยเป็นคำพูดอบอุ่น แต่ตอนนี้มันกลับเย็นชาและลอยอยู่ในอากาศ พิมพ์ก้าวถอยหลังน้ำตาของเธอเริ่มไหลออกมา ความรู้สึกไม่สามารถอธิบายได้ กว่าเธอจะได้เข้าใจว่าใครเป็นคนทำทั้งหมดนี้ มันก็สายเกินไปแล้ว ฉันทำร้ายพวกคุณเอง พิมพ์พูดออกมาเสียงสั่นน้ำตาของเธอหลั่งไหลออกมาไม่หยุดราวกับเป็นการไถ่บาปสำหรับความผิดเธอทำไว้ โดยไม่รู้ตัวย้อนกลับไปในอดีต เธอเคยเดินทางไปที่บ้านหลังนี้ เมื่อหลายปีที่แล้ว พร้อมกับความทะเยอทะยานที่อยากจะขโมยอะไรไรบางอย่างจากครอบครัวนั้น ไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน แต่มันเป็นความต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเอง ให้คนในครอบครัวเห็นว่าเธอมีค่าพอที่จะเป็นที่รัก แต่สิ่งที่เธอไม่เคยรู้คือครอบครัวนั้นได้ติดตั้งบางสิ่งบางอย่างในบ้านคำสาปที่ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับมัน พิมพ์คือคนที่ทำให้ทุกอย่างพังพินาศเธอทำให้ครอบครัวนั้นต้องจบชีวิตด้วยความเจ็บปวด และเธอเองก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปนั้นไม่มีทางหลบหนีไปได้ ไม่มีทางหลีกเลี่ยงสิ่งที่เธอได้ทำลงไป และตอนนี้เธอกำลังได้รับบทเรียนจากความผิดพลาดของตัวเอง เงาของครอบครัวที่เคยรักเธอจะตามหลอกหลอนตลอดไป ไม่มีทางออกจากบ้านนี้ได้อีกแล้ว ทุกการกระทำที่เคยทำลงไปกำลังจะสูญเสียในทุกช่วงเวลาที่เหลือของชีวิตเธอ พวกคุณให้อภัยฉันได้ไหม พิมพ์ร้องขอขณะที่น้ำตาไหลท่วมใบหน้า แต่ว่าคำตอบกลับมาเพียงความเงียบ และเงาที่เคลื่อนไหวในกระจกกลับยิ้มให้เธอด้วยความผิดหวังที่ไม่มีที่สิ้นสุด พิมพ์ยืนอยู่ท่ามกลางความมืด ความรู้สึกที่ลอยคว้างระหว่างความเจ็บปวดและความสิ้นหวัง ถามตัวเองว่าเธอจะทำอะไรต่อไป หากไม่มีการให้อภัยจากพวกเขา สิ่งที่เธอเคยคิดว่าเป็นทางออกกลับกลายเป็นทางตัน ที่ไม่มีใครสามารถกลับมาแก้ไขได้ เธอล้มลงกับพื้นน้ำตาออกมาไม่หยุดขอโทษภายในใจ แต่เสียงนั้นก็หายไปในความเงียบ เหมือนมันไม่เคยมีอยู่เลย แม้แต่สักคำเธอรู้สึกถึงการกดดันที่เพิ่มขึ้นทุกขณะราวกับมีอะไรบางอย่างดึงดูดให้เธออยู่ในที่นี้ตลอดไป พิมพ์รู้สึกมีบางสิ่งกำลังยึดเอาตัวตนของเธอไปทีละนิด บังคับให้เธอจมอยู่กับความรู้สึกผิดนั้น ไม่ว่าพยายามจะหนีไปไหน ก็เหมือนกับว่าเธออยู่ในวงจรที่ไม่มีทางออก เธอมองไปรอบห้องมืดที่เต็มไป ด้วยเงาของครอบครัวที่เธอเคยรักเงาของพวกเขาที่กำลังยิ้มให้เธอ แม้ว่าจะเป็นยิ้มที่เต็มไปด้วยความโกรธและเจ็บปวดก็ตามทุกสิ่งรอบตัว เริ่มคลุมเครือ พิมพ์รู้สึกถึงความหนักแน่นจากแรงกดดันที่เธอไม่สามารถบังคับตัวเองได้อีกต่อไป ถ้าฉันไม่ได้รับการให้อภัย งั้นฉันจะต้องอยู่กับสิ่งนี้ไปตลอดชีวิตงั้นเหรอ พิมพ์กระซิบกับตัวเอง คำถามที่ไม่มีคำตอบกลับมา เธอพยายามจะยืนขึ้น แต่มือของเธอพลาดไปจับที่กระจกที่สั่นไหว กระจกนั้นร้าวเหมือนจะพังทลายลงมา ในขณะนั้น เธอสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่แตกต่างจากทุกครั้ง ความมืดที่อยู่รอบตัว เริ่มค่อยหลอมรวมเข้ามาเป็นรูปเป็นร่าง เหมือนบางสิ่งที่เธอเคยหนีจากมันกำลังมาถึงตัวเธอ ทุกที พิมพ์ตัดสินใจทิ้งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการขอโทษหรือการหนีเธอรู้ดีแล้วว่าไม่มีอะไรที่จะกลับไปแก้ไขได้อีก เธอเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความผิดทั้งหมดของตัวเอง เพราะไม่ว่ากี่ครั้งที่พยายามวิ่งหนีก็ไม่สามารถหนีพ้นจากคำสาปที่เธอสร้างขึ้นเองได้ ถ้าฉันต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดไป ก็จะไม่มีวันหลบหนีจากความผิดของฉัน สู้เผชิญมันดีกว่า พิมพ์พูดกับตัวเอง เธอไม่อาจหลบหนีจากคำสาปที่เธอเป็นผู้ปลุกมันขึ้นมาได้อีกต่อไป พิมพ์หายใจลึกๆเพื่อรวบรวมความกล้าหาญความกลัวและความรู้สึกผิดที่ท่วมท้นในใจ เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความมั่นคง เธอตัดสินใจว่าจะไม่หนีอีกแล้ว ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรก็ตามที่รออยู่ในความมืด เธอเลือกที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เคยทำลงไป แม้จะไม่มีทางกลับไปแก้ไขอะไรได้ แต่เธอสามารถเผชิญหน้ากับมันในตอนนี้ เธอยืดหลังขึ้น ตั้งใจแน่วแน่ที่จะไม่ยอมให้ความกลัวครอบงำเธออีกต่อไป พิมพ์เริ่มก้าวไปข้างหน้าท่ามกลางความมืดที่กดทับรอบตัวกระจกที่สั่นไหวราวกับจะพังทลายเสียงหัวเราะที่แหลมสูงค่อยหายไป แต่กลับมีเสียงกระซิบเบาดังขึ้นในหัวใจของเธอ ทำไมต้องหนีจากสิ่งที่เธอเป็น พิมพ์ไม่ตอบกลับ เธอก้าวไปข้างหน้าด้วยจิตใจที่หนักแน่น ก้าวผ่านความกลัวและความทรมานที่เคยกดดันเธอไปตลอด พอเธอมาถึงกลางห้องนั้น เธอก็เห็นเงาของครอบครัวที่หายไปปรากฏอยู่ในกระจก ทุกคนยืนอยู่ตรงนั้น มองมาที่เธอด้วยรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความชราและโกรธ พวกคุณจะได้รู้ว่าฉันไม่ได้หลบหนีจากความผิดพลาดของตัวเอง พิมพ์พูดเสียงหนักแน่น แม้ว่าในใจจะเต็มไปด้วยความหวั่นไหว แต่เธอเลือกที่จะไม่หวั่นกลัวอีกต่อไป เธอเริ่มยกมือขึ้นแตะที่กระจก และทันใดนั้น ร่างของเธอก็เริ่มสะท้อนในกระจก แต่ไม่ใช่แค่ร่างของเธอเพียงคนเดียว พิมพ์เห็นตัวตนของเธอที่อยู่ในกระจกยิ้มออกมาอย่างชั่วร้าย รอยยิ้มที่ไม่มีความเสียใจ ไม่มีความกลัว เหมือนกับการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของความผิดพลาดทั้งหมด ถ้าฉันไม่สามารถขอการให้อภัยจากพวกคุณได้ ฉันจะอยู่กับสิ่งนี้ตลอดไป พิมพ์พูดออกมาด้วยเสียงที่หนักแน่น และในขณะที่เธอกำลังสัมผัสกระจกความมืดที่เคยกลัวกลับค่อยแปรเปลี่ยนเป็นแสงสว่างเบา แสงนั้นไม่ใช่แสงที่ทำให้เธอหลงลืมความผิด แต่เป็นแสงที่ให้ความเข้าใจว่าบางครั้งการเผชิญหน้ากับความผิดพลาดก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพื่อให้ได้รู้จักตัวเอง และพร้อมจะรับมือกับผลที่ตามมา พิมพ์รู้ว่าเธออาจจะต้องอยู่ในโลกแห่งนี้ตลอดไป แต่เธอจะยืนหยัดในสิ่งที่เป็นตัวตนของเธอ จนกว่าจะได้รับการปลดปล่อยจากคำสาปนี้ และในที่สุด ภาพในกระจกก็เริ่มจางหายทิ้งไว้ แค่ความเงียบสงัด แต่พิมพ์รู้ว่าเธอไม่ต้องหนีอีกต่อไป เธอพร้อมจะยอมรับทุกสิ่งที่กำลังจะมาถึง หายใจลึกๆเพื่อรวบรวมความกล้าหาญความกลัวและความรู้สึกผิดที่ท่วมท้นในใจ เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความมั่นคง เธอตัดสินใจว่าจะไม่หนีอีกแล้ว ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรก็ตามที่รออยู่ในความมืด เธอเลือกที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เคยทำลงไป แม้จะไม่มีทางกลับไปแก้ไขอะไรได้ แต่เธอสามารถเผชิญหน้ากับมันในตอนนี้ เธอยืดหลังขึ้น ตั้งใจแน่วแน่ที่จะไม่ยอมให้ความกลัวครอบงำเธออีกต่อไป พิมพ์เริ่มก้าวไปข้างหน้าท่ามกลางความมืดที่กดทับรอบตัวกระจกที่สั่นไหวราวกับจะพังทลายเสียงหัวเราะที่แหลมสูงค่อยหายไป แแต่กลับมีเสียงกระซิบเบาดังขึ้นในหัวใจของเธอ ทำไมต้องหนีจากสิ่งที่เธอเป็น พิมพ์ไม่ตอบกลับ เธอก้าวไปข้างหน้าด้วยจิตใจที่หนักแน่น ก้าวผ่านความกลัวและความทรมานที่เคยกดดันเธอไปตลอด พอเธอมาถึงกลางห้องนั้น เธอก็เห็นเงาของครอบครัวที่หายไปปรากฏอยู่ในกระจก ทุกคนยืนอยู่ตรงนั้น มองมาที่เธอด้วยรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความสร่าและโกรธ พวกคุณจะได้รู้ว่าฉันไม่ได้หลบหนีจากความผิดพลาดของตัวเอง พิมพ์พูดเสียงหนักแน่น แม้ว่าในใจจะเต็มไปด้วยความหวั่นไหว แต่เธอเลือกที่จะไม่หวั่นกลัวอีกต่อไป เธอเริ่มยกมือขึ้นแตะที่กระจก และทันใดนั้น ร่างของเธอก็เริ่มสะท้อนในกระจก แต่ไม่ใช่แค่ร่างของเธอเพียงคนเดียว พิมพ์เห็นตัวตนของเธอที่อยู่ในกระจกยิ้มออกมาอย่างชั่วร้าย รอยยิ้มที่ไม่มีความเสียใจ ไม่มีความกลัว เหมือนกับการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของความผิดพลาดทั้งหมด ถ้าฉันไม่สามารถขอการให้อภัยจากพวกคุณได้ ฉันจะอยู่กับสิ่งนี้ตลอดไป พิมพ์พูดออกมาด้วยเสียงที่หนักแน่น และในขณะที่เธอกำลังสัมผัสกระจกความมืดที่เคยกลัวกลับเคาะกับไพร่แปรเปลี่ยนเป็นแสงสว่างเบา แสงนั้นไม่ใช่แสงที่ทำให้เธอหลงลืมความผิด แต่เป็นแสงที่ให้ความเข้าใจว่าบางครั้งการเผชิญหน้ากับความผิดพลาดก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพื่อให้ได้รู้จักตัวเอง และพร้อมจะรับมือกับผลที่ตามมา พิมพ์รู้ว่าเธออาจจะต้องอยู่ในโลกแห่งนี้ตลอดไป แต่เธอจะยืนหยัดในสิ่งที่เป็นตัวตนของเธอ จนกว่าจะได้รับการปลดปล่อยจากคำสาปนี้ และในที่สุด ภาพในกระจกก็เริ่มจางหายทิ้งไว้ แค่ความเงียบสงัด แต่พิมพ์รู้ว่าเธอไม่ต้องหนีอีกต่อไป เธอพร้อมจะยอมรับทุกสิ่งที่กำลังจะมาถึง พิมพ์ยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความมืด มองเห็นแสงที่เริ่มเจิดจ้าและกระจายออกไปจากกระจก เหมือนกับการเปิดเผยสิ่งที่เธอพยายามหลีกเลี่ยงโดยตลอด ทุกสิ่งรอบตัว เริ่มค่อยเปลี่ยนแปลง เธอสามารถรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่มาจากทั้งตัวเอง และจากสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า เธอไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่พิมพ์รู้แน่ชัดคือการยอมรับนั้นไม่ใช่แค่ยอมรับในความผิดพลาด หรือคำสาปที่เธอเป็นผู้ก่อขึ้น แต่คือการยอมรับตัวตนที่แท้จริงของเธอ เธอไม่สามารถหนีจากสิ่งที่เธอเป็นได้อีกต่อไป และถึงเวลาที่เธอต้องเผชิญหน้ากับผลของการกระทำของตัวเอง พิมพ์ยกมือขึ้นสู่หน้าผากรู้สึกถึงความเย็นจากมือที่สัมผัสกับอากาศในห้องที่มืดแท้ และเงียบสงัดภาพของครอบครัวที่เคยอยู่ด้วยกันคอยทลายลงไปทีละน้อย เธอเห็นใบหน้าของพวกเขาชัดเจน ไม่ใช่หน้าที่เธอหวังจะเห็น แต่คือกับหน้าที่ต้องการคำตอบจากเธอ พวกคุณยังคงอยู่ที่นี่ เพราะฉันเอง พิมพ์พูดกับตัวเองเสียงเบา แต่ความหนักหน่วงของคำพูดนั้นแพร่กระจายไปทั่วห้อง เธอรู้แล้วว่า เธอเป็นสาเหตุของทุกสิ่งที่เกิดขึ้น พิมพ์จึงเลือกที่จะยอมรับในสิ่งที่เธอทำไปยอมรับความผิดพลาดแต่ยังยอมรับความจริง ที่ว่าเธอไม่เป็นผู้บริสุทธิ์อีกต่อไป การเผชิญหน้ากับคำสาปนั้นไม่ใช่แค่การขอโทษ หรือการกลับไปแก้ไข แต่เป็นการยอมรับความจริงที่ว่าเธอจะต้องใช้ชีวิตในความผิดพลาดนี้ไปตลอด ถ้าไม่มีทางกลับ ฉันจะต้องอยู่กับมัน พิมพ์พูดเสียงแน่วแน่ ในขณะที่เธอเงยหน้าขึ้นสู่แสงนั้น มันไม่ใช่แสงที่สว่างจ้าเหมือนการปลดปล่อย แต่เป็นแสงที่บ่งบอกถึงความเข้าใจ และความยอมรับที่แท้จริงในตัวเอง เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถหลบหนีจากสิ่งที่เธอเป็นได้ แต่การยอมรับในสิ่งนี้อาจจะช่วยให้เธอสามารถปล่อยวางบางอย่างได้บ้าง การที่เธอยอมรับว่าตัวเองทำผิด แต่ยังคงยืนหยัดในความจริงของตัวเอง ก็เหมือนการเปิดประตูสู่การเยียวยา แม้ว่าจะต้องใช้เวลาพิมพ์ยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางความมืดและแสงนั้น เธอเงยหน้าขึ้นรู้สึกถึงความหนักแน่นในตัวเอง เธอไม่กลัวที่จะรับผิดชอบกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอีกต่อไป นี่คือการยอมรับที่แท้จริง ที่เธอจะต้องเผชิญหน้าอย่างกล้าหาญกับสิ่งที่มาถึง เมื่อพิมพ์ยืนอยู่ท่ามกลางความมืด และแสงนั้นความรู้สึกผิด และความกลัวที่เคยครอบงำเธอค่อยลดลง ความจริงที่เธอไม่เคยอยากยอมรับได้เผยตัวขึ้นอย่างช้า เธอรู้ดีว่าสิ่งที่เธอทำลงไปไม่สามารถย้อนกลับมาได้ แต่ตอนนี้เธอเลือกที่จะยอมรับมันแสงนั้นเริ่มขยายออกไปจนเต็มห้องทุกอย่างที่เคยเลือนลางค่อยชัดเจนขึ้น ภาพของครอบครัวที่หายไปกระจกเริ่มหายไปทีละหน่อย พิมพ์รู้สึกเหมือนเธอได้มองเห็นสิ่งที่ตัวเองเคยหลบหนีจากมัน ช่วงเวลาที่เธอเคยทำผิด แต่ตอนนี้ความผิดพลาดนั้นไม่ได้ทำให้เธอเป็นคนผิดทั้งหมด มันแค่เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของเธอ เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถย้อนเวลาหรือแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่การยอมรับสิ่งเหล่านั้นได้ทำให้เธอ รู้สึกว่าตัวเองสามารถปล่อยวางบางอย่างได้ การยอมรับในตัวเองไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการยืนหยัด และก้าวเดินไปข้างหน้า พิมพ์หันไปมองกระจกอีกครั้ง ทุกสิ่งรอบตัว เริ่มกลับสู่ความสงบเหลือเพียงแสงที่อบอุ่นอยู่รอบตัวเธอ ภาพในกระจกไม่ใช่แค่ครอบครัวที่หายไปอีกต่อไป แต่กลับเป็นภาพของเธอเอง ไม่ใช่ภาพที่เต็มไปด้วยความผิดหรือความเร้รู้สึกผิดหวัง แต่เป็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังยิ้มให้กับตัวเอง ฉันไม่สามารถแก้ไขทุกอย่างได้ แต่นี่คือสิ่งที่ฉันเป็น พิมพ์พูดเบาราวกับปล่อยให้ความรู้สึกทุกอย่างหลุดออกไปจากตัวเธอ รู้สึกถึงความสงบที่เข้ามา แทนที่ความวุ่นวายที่เคยปกคลุมจิตใจในที่สุด ความมืดก็หายไป และถูกแทนที่ด้วยแสงสว่างที่อบอุ่นทุกสิ่งรอบตัว เริ่มปรับเป็นปกติเหลือเพียงพิมพ์ยืนอยู่ในห้องนั้น ห้องที่เต็มไปด้วยคำสาปและความกลัว ตอนนี้กลายเป็นห้องที่สะท้อนถึงความจริงที่เธอได้ยอมรับไปแล้ว ฉันพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ พิมพ์พูดกับตัวเอง แม้จะไม่มีทางย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งที่ผ่านมา แต่เธอก็รู้ว่าเธอสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ เธอไม่ต้องกลัวที่จะเป็นตัวเอง ไม่ต้องหลบหนีจากสิ่งที่เธอทำ แต่จะใช้มันเป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตต่อไป และในที่สุดทุกสิ่งก็เงียบสงบลง เหลือเพียงแสงที่ส่องประกายออกมาในความมืด และพิมพ์ก็เดินออกจากห้องนั้นไปข้างหน้า ทิ้งทุกอย่างที่เคยทำผิดไว้ เบื้องหลังเพื่อเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตที่ไม่ต้องหนีจากตัวเองอีกต่อไป